ฉันร้องไห้ออกมาเป็นเส้นมะหมี่มหลังจากที่พ่อตายไปเฮ้ยทำไมเป็นเส้นมะหมี่อ่ะพ่อเสกมันให้ลูกเองและเพราะว่าพ่อไม่มีสมบัติทิ้งไว้ให้ลูกเลยอ,อ่อยเหนียวนุ่มเอาเส้นนี้ไปขายซะลูกจะได้ไม่ลำบากและพ่อก็อยากจะให้แกแต่งงานด้วย ว่าผีเราไปหน้ากูได้ไงวะเฮ้ยนีมีหรอวะจะแก่เนี่ยลุงรู้ได้่องเลยเรามองเห็นผีลุงรู้นะให้เองอนักมองเห็นลุงลุงมีอะไรอยากจะให้เองช่วยโอ้ยจนได้มันมีอะไรอ่ะลุงลุงจะให้เองอ่ะแต่งงานกับลูกสาวลุง